ไป
อยู่ๆก็มี
แม็กกี้แม็กกี้
หนูหนู
แม็กกี้
ได้สี่
แม็กกี้จังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องขโมย จังหวะนี้ต้องขโมย
เออขโมยเลย
Every night in my dream I see you I see you
จะร้องเพลงตัวแม่กันใช่ไหม
ที่หัวเรือ
พี่ไม่ใช่รถนะ พี่เป็นหัวเรือ
อีห่า
ก็เพราะเธอทำให้ฉันได้เป็น
ยังไงนะ
เธอทำให้
เต้นกันแต่ละเธอเหรอ
ฉันจำเธอ
เอาอีกแล้ว
มีสมาชิกใหม่เลยว่ะ
จริงนั่นมันใครกันนะ
เออ มองไม่ออก
คนที่เป็นแฟนๆกับมินป่ะวะ
อันนั้นมันซิวีอันนี้บีเบอร์เลอร์พี่เมย์
เอาหรอนึกว่าเขาเพิ่งออกซิงเกิลอ่ะแล้วมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างไหนบอกดิ
ก็ให้ให้คนให้คนดูเมนมาแล้วกันว่าไปทำอะไรมา
แต่ว่าสันดานเราเปลี่ยนหรือยัง
สันดานเปลี่ยนไม่ได้พี่สันดานมันคือกมลละ
ก็คือเราไม่ได้ปาร์ตี้กันนานมากเจอหน้ากันแบบออนไลน์ซะส่วนมากแต่ว่าไม่ได้ปาร์ตี้เลย ดังนั้นจะไม่ต้องห่วงถึงเราจะไม่ได้ปาร์ตี้กัน แต่วันนี้นะเราเอา challenge ที่เกี่ยวข้องกับการสังสรรค์และปาร์ตี้มาให้ทุกคนได้เล่นกัน คนดูหลายคนเขาแบบเรียกร้องอยากให้ทำอีก แล้วก็ได้รับความนิยมมาก challenge นั้นก็คือเล่นเกมวงเล่าจ้า ซึ่งทุกคนอ่ะได้เล่นกันมาหมดแล้ว แต่คราวนี้เราจะเล่นในรูปแบบแบบวิดีโอคอลให้มันเข้ากับสถานการณ์ เราเคยทำอะไรไปแล้วบ้าง อี พี แรกมันเป็น category ใช่ไหม
บุพเพสันนิวาสอะไรวะ
อี พี ที่สองเป็นสุ่มหยิบตัวอักษรก็คือเราร้องเพลงตามตัวอักษรที่เราสุ่มหยิบขึ้นมาได้ใช่ไหม
มือดีไหมล่ะเป็นยังไง
ถ้าอยากให้โพสยาวหน่อยอะให้นุกจับก่อน อีนุกมือดี
คราวนี้เหมือนเอาสองสอง challenge สอง อี พี นั้นมารวมกัน มันจะมีหมวดของ category แล้วก็มีการร้องเพลง ซึ่งพี่จะไม่เล่นด้วยนะอ่ะพี่จะเป็นคนให้โจทย์ คือพี่จะให้โจทย์หมวดหมู่ไป แล้วทุกคนจะต้องร้องเพลงตามหมวดที่พี่ให้ไป
ไอ้มันเหมือนทางร้องเพลงตามภาพอะดี
มันคิดไม่มันคิดไม่เล่นน่ะ
เหมือนเลยร้องเพลงตามภาพ
มันเหมือนร้องเพลงตามภาพแต่ร้องเพลงตามภาพอะเราสามารถร้องซ้ำได้ถูกป่ะเพราะเราเล่นคนเดียว มีเวลาจับแต่อันเนี้ยเราห้ามร้องซ้ำใช่ ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยพี่ก็จะบอกสุ่มให้ว่าจะได้หมวดอะไรแล้วแต่ละคนต้องร้องเพลงตามหมวดนั้น เพลงที่เกี่ยวข้องกับทะเลอ่ะแต่ละคนก็ต้องร้องมาห้ามซ้ำกันแล้วก็มีเวลากำหนดใครไม่สามารถร้องได้ในเวลาที่กำหนดคิดไม่ออกใดๆก็ตามก็จะโดนทำโทษอยู่ดี แม้ว่าเราจะไม่มียาขม แล้วก็รู้สึกว่าการส่งยาขมไปที่บ้านทุกคน ค่าส่งจะแพงกว่าค่ายา แต่เราก็จะให้หาของทำโทษในบ้านมาทำโทษกันได้อยู่ดี
โอ้โห
แล้วถ้าสมมติว่าใครแพ้นอกจากโดนทำโทษแล้วก็คือจะโดนเตะออกไปเนาะจาก
เตะเลยเหรอ
นี้ เตะออกไปเลยแล้วเราก็จะมีคนใหม่เข้ามาเล่นแทนจ้ะ
เตะออกไปจากบริษัทเลยนะครับแล้วจะมีคนใหม่เข้ามาแทน
ก็คือจบ
รู้แล้วว่าทำไมต้องให้ standby
เออมีคนเขารอเล่นต่ออยู่
กับเธออยู่ใน heart heart ข้างในหัวใจ
สำหรับรอบแรกนะ หมวดที่จะได้รับนั่นก็คือ ร้องเพลงของศิลปิน Trio Trio
Trio
Trio มีสามคนสามคนนะสามคนนะเริ่มจากอีฟนะเริ่มจากอีฟนะ
เชี่ยทำไมยากจังวะ
หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่สามคนค่ะป๊อปแองเจิลฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยอยู่หนใจ
ไป
อยู่ๆก็มี
แม็กกี้แม็กกี้
หนูหนูหนู
ทำไมนี่ต่ออ๋อพี่โอนอย่างนี้ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ได้สิ
แม็กกี้จังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องขโมย จังหวะนี้ต้องขโมย
เออขโมยเลย
เพลงซ้ำไม่ได้แต่ศิลปินซ้ำได้ถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
เชิญเลยจ้ะแม็กกี้
เปลี่ยนก็ได้
อยู่ๆก็มีเรื่องราว
อยู่ๆก็มีเรื่องราวไม่ละ
ไม่เป็นไรพี่แจกเพลงให้
อีฟห้ามดูเนื้อห้ามดูเนื้อ
พี่
ไม่ดูคิดอยู่ คิดไม่ออกว่ะสาม
เฮ้ย
คน
เกมเร็ว
คือผมมันรู้มี ดี ทู บี แต่ว่าคิดเพลงไม่ออก มีใครอ่ะ มีซาซ่าเออซาซ่า ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร ส่วนแบบนี้กำลังสบาย
ไม่รู้จะมีแฟนทำไม
เออ
แค่นี้แล้วกันจำได้แค่นี้
เจ้าที่แรงเจ้าแรง
สี่
เอวีเขียวปั๊บ
ไปแม่
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้
ใช่ใช่ใช่ ดี ทู บี เออเพลงนี้แหละ
เห็นหรือเห็นหรือเปล่าเห็นน้ำตา
น้ำตา
เวลาที่เธออยู่กับใคร
ความเดิมตอนที่แล้วจำได้เราเคยรัก
กูจะเปลี่ยนใหม่แล้วนะ กูจะไม่ให้เอาซาซ่าแล้วนะ
ไม่ซ้ำศิลปิน
อยากจะบอกกับเธอที่สุด อยากบอกกับเธอ ว่าฉันรักเธอมากเกินไปแล้ว
Powerpuff Girls
เออยาวๆมาแล้ว
พัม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 งงอะดิโอ้พับเกิล
ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ย
ไม่ได้ว่ะทริปผมไม่ได้เลยอ่ะ
เจ อาร์ วก็ร้องไม่เป็น
เอาแล้วนะ
เจ้า
เอาไว้สองคน
เอาเหรอไม่ใช่สามเหรอ
ที ทีทูวันไงทีทูวัน
แค่แค่แค่
แค่อะไร
แค่อยาก
อะไร
แค่อยากอะไรวะ
แค่อยากเรียก
ที่บ้านเธอมีอะไรที่บ้านเธอมี
ที่บ้านเธอมีอะไรอ่ะมีแมวอ่ะ
แค่อยากแค่อยาก
แค่อยากแค่อยาก
เรียกแค่อยากเรียกเธอ
สอง
แค่อยากเรียกเธอไม่ต้องเรียก
หนึ่ง
เรียกเธออะไรมันร้องว่าอะไรอ่ะแค่อยากเรียกเธออะไร
แค่อยากเรียกเธอที่รัก
แต่
แต่เธอ
ไม่ต้องมารักอยากเราจะทำโทษทีมด้วยวิธีการไหนดีที่บ้านทีมมีอะไรบ้างอาจจะเป็นแบบเครื่องปรุงซอสปรุงรสน้ำปลาน้ำตาล
มันก็บอก
ที่บ้านผมผมไม่ทำครัวผมไม่รู้
น้ำปลาสักช้อนหนึ่งก็ได้แล้ว
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง
โอเคตอนนี้ทีมกลับมาแล้วนะพร้อมกับของทำโทษในรอบแรกทีมเลือกมาเป็น
น้ำปลา
โอเค
โอ้
อุ้ยแรงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปิดฝาก่อน
ยังยัง
เอ้ย
ครับผมโอ้โหสล็อตปะเนี่ยอี
ว้าว
เป็นยังไงคะคุณพี่
อร่อย
อ่ะงั้นให้ทีมสั่งคนต่อไปแล้วกันว่าคนต่อไปถ้าเกิดแพ้ทีมจะให้โดนทำโทษด้วยอะไร
เอางี้ผมใจดีกินน้ำปลาหนึ่งช้อนกับแต่พริกป่นพริกพริกพริกป่นมาพริกป่นมาพริกป่นจะได้เป็นน้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลา
มันใจดีใช่ไหมเนี่ยขอมะนาวด้วยได้ป้าเผื่อได้กินแจ่ว
ให้ให้มะนาวด้วยอ่ะ
โอเค
ต้อนรับสมาชิกใหม่หน่อยทุกคน
มาทำอะไร
เมื่อกี้มีคนโดนเตะออกไปจากทีมแล้วก็เลยต้องแบบเลือกคนใหม่เข้ามาในรอบนี้
โอ้ตายตาย
ก็เตรียมปิวจ้ะเตรียมปิวเท่านั้นเนาะ
โอ้ยมันมาก
โจทย์ในรอบสองนี้คือร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ารัก
รัก
ว่าแล้ว
ง่ายมากนะง่ายมากนะขึ้นต้นด้วยคำว่ารักนะจ๊ะหนึ่งสองสามไปค่ะ
รักนะแต่ไม่แสดงออกไม่ให้รู้หรอกแอบรู้สึกในใจ
ยัวยัวยัว
ที่ยานจริงๆส่วนทางหัวใจ
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนแข่งบรรเลงก้องไปบรรเลงก้องไปปลุกฉันปลุกฉัน
ขึ้นมาใหม่
ใครนะ
ใจเต้นแรงเหมือนเก่า
รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอและจะ
แล้วจะบอก
ว่ารักเธอช่วยร้องเลยใจของฉัน
ใจอยู่ที่เธอ
ดีค่ะ
รักก็คือรักหลงก็คือหลงจะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ
โอ้ยชอบเพลงนี้มาก
สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน
แล้วหนูก็ตามพี่เมย์มาติดๆค่ะ
เออ
รัก
รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
เพลงเก่าเท่านั้นเลยกับรอบก่อน
อีกมึงต้องอยู่
รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
โอ้ยคิดไม่ออกแล้วอะ
เหมือนเคย
รักรักกันไหม
รักกันไหมหัวใจมันอยากสนา ก็รอแต่เธอเมื่อไรที่จะสนอง
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายเย็นก็ยัง I love you
อ้าวศิลปินซ้ำได้เหรอ
อ้าวทำไมอ่ะก็คนละเพลงเปล่าโอ้ยทำไมทุกคนแบบร้องเพลงเดิมได้อ่ะ
เธอเสมอ
ไม่ใช่
ใกล้เธอก็
มันต้องอะเนาะ
ไกลแสนไกล
รักเธอได้หรือเปล่า
โอ้ยจะบอกว่าเพลงนี้คือคิดอยู่
อยากเพียงเธอเป็น
โอ้ยตายตาย
ได้แค่เนี้ยเออได้อยู่น้องได้แค่นี้
รักเธอเอ้ยมีใครได้เจอก็ข้องใจ
โอ้ย
เขาคนไหนคนไหนจะนำความรักมา
รักเจ้าเอ๋ยจะไม่ขอเข้าแกงแม้นใด
จันจันเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย
โอ้
มาแล้วว่าจันเจ้าเอ๋ย
อย่ามาเนียนมาจัน
รักเธอเสมอ นานเท่าไรก็รักเธอ
แม้ว่าเธอ
แล้วเหรอยังไม่ได้เลย
จออีบอยจออีบอย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
นับเลย
ไม่ใช่เราอ่านปากไม่ออก
ใบให้ครบทุกคนด้วยนะถ้าจะใบอ่ะ
ไม่พี่ช่วยทุกคนพี่ช่วยทุกคน
นับสี่ห้า
สี่
สี่
โอ้ยไม่รู้
สามสองหนึ่งหมดเวลาเดี๋ยวก่อนเราไม่ได้ให้ลงง่ายๆปกติอยู่ที่ออฟฟิศ
เอามีด้วยเหรอ
ซึ่งรอบที่แล้วอ่ะฮิมอ่ะโดนไปแล้วเขาสั่งไว้ว่าคนต่อไปน้ำปลาหนึ่งช้อนใส่พริกป่นและมะนาวเตรียมอุปกรณ์มาแล้วเดี๋ยวมาดูแป้งทำโทษกันจ้า
น้ำปลาเราหมดแล้วเราเหลือแค่ฝาเขียวที่เหลือแค่ก้นขวดดำมากที่จะหมดแล้วเหมือนกันมะนาวหั่น
เยี่ยมที่บ้านมีของค่อนข้างเยอะแต่จะหมดหมดเลย
ใช่
ไม่เห็นเออ
อีกนิดช้อนอีกนิด
ยกยกช้อนสูงอีกเออ
โอ้ย
เฮ้ยว้าย
ลงคอมบ้าง
ไม่เอาเอาชามมาลอง
ทำเป็นซื้อน้ำปลา
แค่ไหนอะ
อุ้ยเอาที่แป้งชอบเลยอาจัดไป
โอ้โห
ตอนนี้คือเปรี้ยวปากแล้ว
โชคดีนะเมื่อเช้ากินข้าวเช้าแล้วอะ
ไปหนึ่งสองสามอ้ำ
อ่า
อืมเปรี้ยว
เกมหน้ารอบหน้าใครโดนทำโทษแป้งจะให้เขากินอะไร
เหมือนกันแล้วก็เพิ่มเพิ่มน้ำตาล
จะเพิ่มแล้ว
เพิ่มน้ำตาลเข้าไปเอออีกแป๊บนึงเอาข้าวมากินได้ เรามาต้อนรับสมาชิกใหม่หน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ
สมาชิกใหม่กับกับช่องอาถรรพ์
ใครมาก็โดนเตะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่านางจะแบบล้มอาถรรพ์ได้ไหมมาร์คไม่น่าเคยเล่น challenge นี้ป่ะ
ไม่เคย
ยังยัง
challenge นี้มาก่อนเนื่องจากเป็นน้องมาร์คแล้วน้องมาร์คเคยพูดแล้วว่าเขาถนัดด้านนี้
เคลมไว้เหรอ
วันนี้ก็คือร้องเพลงภาษาต่างประเทศ
โอ้โหโอ้โห
ลองดูลอง
มีลูกขออยู่นะ
อืม
เออ
ดูผมด้วยดูผมด้วย
มันขึ้นมา
คราวนี้จะวนอีกด้านหนึ่งนะวนจากเมย์ลงมาถึงอีฟ เริ่มจ้ะ
陪你去看流星一路在这地球上
ไป
I just wanna see I just wanna see how beautiful you are.
โอ้เจ้าเสยเวกว่าเจ้าผู้เจ้าอัพไก่ไก่ตั้งหนึ่งไรเป่าเป่า
อะไรนะ
เป็นเพลงเพลงจีนครับผมสวัสดีค่ะ
Hello, hello, baby, you call I can hear a thing. I have got no service in the cup, you say, say. Got got a busy, got got a busy.
나는 짜짜빠지니 내 붙여 no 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 깜짝 깜짝 놀란 나는 oh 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 oh
I do I do แต่จะไม่ได้กันนะปะตัวนะ I do
เหมือนไม่ใช่เพลงเกาหลี
เออ
Oh, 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 no, no, no. Oh, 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 no, no, no.
เออ
I to pay the bill to line now, the world I'm a bit to be to line now. I'm a bit to be to line now, again I'm a bit to be to line now.
I was so high, did not recognize the fire burning in her eye, the chaos has controlled my mind.
เพลงเพลงฟุตบอล Here we go อะไรอะไรอะไร Go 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 อะไรอะไรอะไร
บราซิลก็มา
Here we go อะไรอะไรอะไร Hey hey
You know I love me oh you know you care a heart is so me แกว่า and for me yeah จะสิ้นไป
กโมกมีซามูกาวูกาวา
If you wanna be my lover get with my friend
Get last forever
forever Friendship never ends.
Thank you next next thank you
โอเคค่ะ
ทุกคนดูเงียบ
เน็กเลยไปมาเลย
Sugar yes please
มันชอบมารุนไฟมากเลย
เพลงรายการเก่า แต่บูกะตากะเดโดแต่บูกะตากะเดโด อีเดกาอีเก
ใช่ใช่มีมี
ไม่ได้เหรอวะ
เพลงแกต้องมาดิ
เพลงแก
เกาหลีเราต้องมาดิ
ประจำเราอะ
เพลงประจำเราเลย
กีตากีมา
มาร้องไปแล้ววะเออใช่ใช่
เคยได้ยินนี่นี่แหละเคยได้ยินนี่นี่แหละ
อีจามิเชเรอีกาจะมูมานากิมา มิเซโย
I don't care who you are, where you're from, what you did, as long as you love me.
I'm a from the sky and coming in your body being I'm on my side. Amadayo.
ทำไมอ่ะทำไมบีไม่ร้องเพลงซิลวี่วะ
Every night in my dream I feel you I see you
เออ
จะร้องเพลงตัวแม่
ไปยืนกับ
กันใช่ไหม
อีที่หัวเรือ
พี่ไม่ใช่รถนะ พี่เป็นหัวเรือ
อีห่า
Listen
เออเออดีมากดีมาก
From the evening, all the time has got for my dream to be heard. Every day.
เคยได้ยินเสียงที่แบบเวลาเราไปร้องคาราโอเกะอะแล้วรอดออกมา ถ้าพี่แม็กมาตัวแม่แล้วเราก็
โฮนานา was my name โฮนานา was my name
ร้องยังไงให้เหมือนเก่งทัชยะวะ
เนี่ยมีแล้วรู้ไหม
ฮอนนานา I was my name ฮอนนานา I was my name
ไม่ได้ร้องเวอร์ชันริฮันน่าร้องเวอร์ชันเก่งทัชยะ
เปลี่ยนโจทย์มาเป็นเพลงดีว่าแล้วเหรอ
เปล่าแต่มันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
มันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
ได้อะค่ะ
หมดเลย
มาวินนี่ก็ได้วินนี่ก็ได้เพลงดังมาก
โหแต่นานขนาดเนี้ยต้องนับแล้วปะ
วิทนี่อะแต่วิทนี่คือได้
วินนี่วินนี่มาลายให้เวลาเลือกเอามา
สี่แล้วมาสามสองหนึ่งหมดเวลา
อยากเป็นคนลบอาถรรพ์เลยอ่ะ
เนื่องจากว่านางรู้จักดีว่าน้อยไปหน่อย คือเราอันอื่นได้นะ แต่เดี๋ยวเสียศักดิ์ศรี
เป็นศักดิ์ศรีของกลุ่ม
จริง
จริง
เมย์เรามีบทลงโทษที่แป้งฝากเอาไว้เนาะต้อนรับเมย์กลับมาพร้อมของทำโทษไหนโชว์ให้ดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ไม่มีน้ำตาลนะคะ เป็นซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำ น้ำตาล น้ำตาลจ้ะ
แล้วก็
มะนาวนะคะ
โอเค
แล้วก็พริกป่นมีแบบนี้ค่ะ
เป็นซอง
ขี้แตกเด้อ
อ่ะโอเค พร้อมนะ ปิ่มปริ่มช้อนเลยนะจ๊ะ
อ้าว
เออ
อร่อย
อร่อย
ฝากไว้ว่าคนต่อไปที่โดนลงโทษจะต้องกินอะไร
สี่อย่างเมื่อกี้ผสมกันผงปรุงรส น้ำพริกเผาเอออะไรอย่างเงี้ย หรืออ่ะ หรือถ้าถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่ง
โอเคเพิ่มเป็นห้าอย่างเนาะเพิ่มเป็นห้าอย่างต้อนรับสมาชิกใหม่หน่อยลูเทอร์นะเข้ามาแทนที่เมย์ที่เมื่อกี้โดนเตะออกไปเนาะซึ่ง challenge นี้บอกก่อนว่าลูเทอร์เคยเล่นมาแล้ว
ก็อาจจะเป็นเอ่อ
ใช่ถูกต้องตบมือ
เก่งมาก
เก่งเก่งเก่งในรอบนี้เนาะอาคิดว่าก็น่าจะเข้าทางลูเทอร์เหมือนกันหมวดในรอบนี้คือเพลงกามิกาเซ่จ้ะ
ว้าว
ให้ร้องเพลงของ กามิกาเซ่โดยที่ห้ามร้องเพลงของศิลปินคนนั้นซ้ำเกินสองรอบ เริ่มจาก
หายใจเข้าก็เฮ้อเธอ หายใจออกก็เฮ้อเธอ อ่ะ ประมาณนี้
ยังเป็นดอกไม้ของเธออยู่หรือเปล่า
อยากร้อง
หนูเหลือโฟร์โมนให้พี่นะพี่มา
ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ เอ้ยเป็นอย่างเงี้ยคนอ่อนไหวอย่าวุ่นวาย
เคลติกต้องมา อย่างเธอไม่เหงาปากอย่าบอกว่าเหงาเลยตื้อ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 
แอบเก็บเธออยู่ใน heart heart ข้างในหัวใจ
เพลงใครวะ
จนเป็นเธออุ้ยดูเธอค้างอ่ะดูเธอทำไมต้องแบบดีใจขนาดนั้นอ่ะ
ดีใจมาก
อ่ะแฟนใหม่ ที่เธอ
เคโอติกหมดแล้ว
เดินเดินเดิน
จะเป็นลาวเป็นทอละ
เคโอติกไม่ได้แล้วนะ
บอกใจตัวเอง
ว่าแล้วกูจะร้องเพลงนี้ด้วย
ไปให้สายหัวใจ จนคุมไม่อยู่ตัวฉันจะรู้แอบรักเธอมาตั้งนานเท่าไร
เธอมีเขาฉันก็ต้องไปเรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องพูดก็พอจะเข้าใจฉันรักเธอมาแค่ไหนมันก็คงไม่พออยากจะขอให้เธอต้องลำบากใจ
ถามมารักเขามากมายแค่ไหนถามมาเกลียดเธอมาแค่ไหนดีกว่ามั้ง
ปากดีขี้เหงา เอาแต่ใจทำอะไรไม่ดีสักอย่าง จดไว้ข้างๆหน้าต่างที่หลังอย่าทำแบบนี้ได้ยัง
โกรธไหมเธอตามใจปาก อยากบอกว่าชอบเธอ
ก็เพราะเธอทำให้ฉันได้เป็น
ยังไงนะ
เธอทำให้
เต้นกันฉันรักเธอเหรอ
ฉันจนเธอ
อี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 
เธอทำเอ่อรักฉันเรียกว่าเธอ
ไม่ เฮ้ยกวนผิดแล้ววะ
รักฉันเรียกว่าเธอไม่ใช่เหรอ
มามาถูกแล้วพี่ผิดเองพี่ไป
เอาอีกแล้ว
ที่พบเจอฉันก็มีแต่เธอในหัวใจ
ภาวะโลกเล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  love you มันช่างสดใสนั่นนั่นนั่นน่าดู ว่า
ภาวะวัน
เกิดอะไรกลายเป็นสีชมพู
สีชมพู
ปากดีขี้เหงา
ร้องแล้วร้องแล้ว
รักแบบนี้ไม่
ไม่มีอีกแล้ว อันนี้รุ่นใหม่
เท่านี้จริง
ก็โทรมาจุ๊บจุ๊บ say hello นี่จุ๊บจุ๊บใจมันเต้นหนึ่งตุ๊บตุ๊บคิดถึงจริงเลย
อ่า
มาคัดจะมาคัดจะมาคัดใจ เดี๋ยวสะบัดเดี๋ยวสะบัดเดี๋ยวสะบัดให้
ก็เป็นเสียอย่างเนี้ยที่อารมณ์เสี
เสียใจ อย่าบอกกับเขาว่าเราเคยคบกัน
เพื่อนสนิทปะ
เพื่อนสนิท ขนม
อันนี้เพื่อน
เพื่อนคนหนึ่งที่ไม่สำคัญ แต่ครั้งจะเดินผ่านมา
ถึงเข้ามาว่าสถานะโสดขอโทษขอโทษแต่บุญมีแฟนแล้วเออแล้วไงเธอก็มาต่อแถวเธอจะมีแฟนแล้วแฟนเธอที่ไหน
รู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่มาร์กอะ
เออ
แองกี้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 บู
เออ
เออ
อะไรอะไรวะ
ไม่เคยฟัง
ถึงเป็นเหมือนเพื่อนสนิท
เพลงเดียวกันกับหนู เพลงเดียวกันกับหนูเออเพลงเดียวกันกับหนู
ใช่ใช่ใช่
ใจกันที่ทำให้ฉันรัก
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
ยังเธอไม่เหงาหรอกเครติก็ครบแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยมันแบบมันคิดไม่ออกเลยเว้ย เฮียดีวะ
หมดเวลา
เย้ ช่วยชีวิตทุกคน
คนโดนทำโทษนะจ๊ะคืออีฟจ้า
ไม่น่ายอมจบเลยอ่ะเพราะกูต้องโดนทำโทษ
อ่ะโอเคมาแล้วกลับมาแล้วกับอีฟและของทำโทษหน่อยโชว์ให้ดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
น้ำปลาแต่ว่าปิดเบาก็ไหวอุ๊ยเพราะว่าไม่เข้าน้ำตาลพริกป่นนะคะผงปรุงรสค่ะผงปรุงรสสุดท้ายก็คือมะนาวปรุงหลายอย่างเราก็เลยต้องมีถ้วยเพื่อทำการปรุงลงไป
ไป
เยอะๆเยอะๆเยอะ
เยอะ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 
มึงมาแดกสิมึงมาแดกสิคนสั่ง
ดูจอยเนาะทำโทษ
นี่นะ
เยอะขนาดนั้น
โอ้เยอะเหมือนกัน
เออ
ก็คือผมไม่อยู่แล้วนะ
มีวิจัยออกมาแล้วว่าผงชูรสไม่ได้ทำให้ผมร่วง
เออ
เป็นพริกเนาะ
เยอะมาก
ต้องมีข้าวกับไข่ต้มแล้วนะเอาจริงๆคือมันอร่อยแน่ๆหนึ่งสอง
ดูอร่อย
อย่างนี้อ่ะคือมันมันไม่แย่นะแต่ว่า ทุกอย่างมันยังเป็นมันยังเป็นเกล็ดเป็นผงอยู่อะพี่แบบน้ำตาลก็เป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกับ challenge พาเล่นเกมวงเล่า อี พี นี้แล้วก็ในรูปแบบนี้เนาะ
สนุกนะพี่บายเหมือนแบบเออในช่วงในช่วงสถานการณ์แบบนี้มันไม่เราไม่รู้จะไปเล่นกับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นด้วยกันในนี้
คือมันก็หายคิดถึงอะเนาะบรรยากาศแบบนี้มันมันหายไปนานมากประมาณนึงอะ
เราไม่ได้เจอกันนานเนอะไม่ได้แบบมานั่งปาร์ตี้ด้วยกันนานมากนิสัยทีมเราทุกคนอะ ไม่มีใครอยู่นิ่งได้ ไม่มีใครอยู่คนเดียวได้ แล้วทีมเราอะปกติจะต้องมีแบบเลี้ยงทีมคือปาร์ตี้ทุกเดือนถูกปะ
ใช่ใช่
ซึ่งตั้งแต่ล็อกดาวน์ไปก็คือไม่มีสิทธิ์นั้นอีกเลย เราอะอาจจะยังพอได้เจอหน้ากันบ้างเวลาประชุม แต่ไม่มีโอกาสได้ไปเจอคนอื่นเลยจ้ะ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าวันนี้พี่มีแอปพลิเคชันมาแนะนำ เป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะมากกับช่วงนี้กับสถานการณ์แบบนี้ชื่อแอปพลิเคชันว่า Litmatch Litmatch นี่เป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้เรารู้จักเพื่อนใหม่ๆเนาะผ่านฟีเจอร์ต่างๆ มันจะมีทั้งแบบผ่านการแชทผ่านตัวอักษร ผ่านเสียงพูดคุย แล้วก็มีการพูดคุยเป็นกลุ่มแบบปาร์ตี้ด้วย ฟีเจอร์หลักๆจะมีสุ่มแชทเนาะเรียกว่า Soul Game มีสุ่มโทรเรียกว่า Voice Game แล้วก็ปาร์ตี้คือปาร์ตี้แชทที่คุยกันเป็นกลุ่มได้หลาย ๆ คน
เล่นเกมชวนเขาเล่นเกมอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหม
ใส่มากชวนมาเล่นเกมต่อเพล
เอง อ
แต่แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นอีฟจะชวนทำอะไร
หนูชวนมาเลยมาที่บ้านเลย
มาดูเบล
เขาล็อกดาวน์อยู่เขาล็อกดาวน์อยู่
ก็ก็ชวนมาได้แอบ
แอบอย่างนี้ใช่ไหม ก็คืออย่างที่บอกว่าแอปเนี้ยทำให้เรารู้จักเพื่อนใหม่ๆ ผ่านฟีเจอร์ต่างๆ ทั้งผ่านตัวอักษร ผ่านเสียง แล้วก็ผ่านการพูดคุยกันเป็นกลุ่มปาร์ตี้เนาะ และเรายังสามารถเลือกอวตารที่แสดงออกถึงความเป็นตัวเองได้ เวลาที่เราจะแบบทำโปรไฟล์นึกออกปะสามารถแก้เหงาได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะสถานการณ์ล็อกดาวน์แบบนี้ เราจะมีเพื่อนพูดคุยด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจ้ะ และพิเศษสำหรับ Android สามารถดูวิดีโอพร้อมกันเนาะในแชทเดียวได้
อ๋อ
หนูก็จะเข้าไปค่ะ แล้วไปปั่น หนูหนูจะไปแกล้งคนในนั้น
จะไปปั่น
อยากลอง
ตามตามตามสันดานเราอะเนอะเออใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็จะดาวน์โหลด Litmatch ถ้าเจออีฟอะเตรียมฟาดฟันกับมันได้เลยระวังโดนมัน
ได้
ไปดาวน์โหลดแอปมานะ ชื่อ Litmatch
ใช่
แล้วเดี๋ยว
เจอกันข้างใน
เจอกัน
ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ทุกๆช่องทางเลยเนาะไม่ต้องพูดเยอะว่ามีอะไรบ้างก็ช่วยช่วยกันปั่นยอดวิวหน่อยเนาะถ้ายอดวิวเยอะเขาอาจจะจ้างเราอีกเนาะเราก็จะได้มี อี พี อะไรที่สนุกสนานได้แล้ว
ไม่เราจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ทำคอนเทนต์ให้ดูต่อ
คือหนูว่าสังเกตหลายรอบแล้วใช่ปะคือหนูว่าจะขำตามไอบีคือไอบีมันชอบขำแบบ แล้วหนูก็แบบมันแห้งมันมันมันทำให้ดูแห้งหนูก็แบบอีบีมันมันมันแห้งหรือมันเป็นอะไรวะ
มันมันไม่ฉีดมามันไม่ฉีด
มันขำจริงแต่หนูขำไม่ได้มันตึง
แอบเก็บเธออยู่ใน heart heart ข้างในหัวใจ จนมัน hurt hurt ไม่รู้ทำไม จอยเรา พูดไม่ออกได้ไง แอบเก็บเธออยู่ใน heart heart แต่ที่ใกล้เธอ มันก็เพ้อ